จับตา ดิวอริสรา เลิกเบนซ์ไฮโซนักแข่ง หันซบหนุ่มใหม่แล้ว หลังจากที่ก่อนหน้านี้นางร้ายสุดแซ่บดิวอริสราออกมาเปิดตัวหวานใจเบนซ์เดมอน นักแข่งรถไฮโซ เจ้าของ Lamborghini Aventador กลางงานวันเกิดฉลองอายุขึ้นเลข 3 ไปเมื่อกลางปี พร้อมทั้งให้สัมภาษณ์ยอมรับว่าหนุ่มเบนซ์นั้นเป็นคนดีของใจ และเป็นเจ้าของแฮชแท็ก KDKJ ใต้ภาพของเธอทุกภาพที่มาจากฝีมือของฝ่ายชายแต่ว่าช่วงหลังนั้นก็แอบสังเกตเห็นว่าภาพถ่ายต่างๆที่สาวดิวลง IG ขณะไปเที่ยวไม่ได้ถูกติดแฮชแท็กดังกล่าวมานานแล้ว แถม IG ของทั้งคู่นั้นก็ unfollow กัน จนหลายคนก็แอบสงสัยความสัมพันธ์ของสาวดิวและหวานใจคนนี้ยังดีอยู่หรือไม่ ล่าสุดใน Facebook แฟนเพจเจ๊มอย108 ก็ได้โพสต์ภาพของสาวดิวกับหนุ่มคนใหม่ พร้อมกับตั้งข้อสงสัยว่าสาวดิวนั้นได้เลิกรากับหนุ่มเบนซ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเจ๊มอย108 ได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่า มีติ่งเพจถามว่าเมื่อเดือนกรกฎาคม ดิวอริสราเพิ่งสัมภาษณ์ว่า in love กับหนุ่มชื่อเบนซ์ไดมอนด์มาวันนี้ชีเลิกกับหนุ่มเบนซ์แล้วหรอทำไม unfollow IG กัน ที่สำคัญตอนนี้ดิวมีหนุ่มใหม่แล้วหรอเพราะเห็นเที่ยวคอนเสิร์ตด้วยกัน มีรูปคู่กัน และมีส่งพวงหรีดให้งานคนอื่นอันเดียวกันซึ่งก็มีชาวเน็ตได้เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นว่าทั้งคู่อาจจะเลิกกันตั้งแต่ตอนที่ Facebook สาวดิวโพสต์แปลกๆว่าผู้หญิงนอนโรงพยาบาลแต่ผู้ชายเที่ยวเล้าถึงเช้าก่อนที่จะออกมาชี้แจงว่า Facebook โดนแฮ็กเธอไม่ได้โพสต์ข้อความดังกล่าวและเมื่อเข้าไปส่อง IG ของหนุ่มเบนซ์ก็เห็นได้ชัดว่าช่วงหลังมานี้ได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับแคปชั่นที่ชี้ชัดไปทางว่าตอนนี้โสดแล้วแถมมีประโยชน์คำคมเศร้าๆมากมายส่วนความจริงเรื่องราวความรักครั้งนี้ของทั้งคู่นั้นจบลงแล้วหรือไม่ต้องรอสาวดิวออกมาชี้แจงอีกที
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ